ก็รู้ดี ฉันก็รู้ดี
อันนี้จริงนะนี่ไม่ได้ปั่นเด้อ เหี้ยโควิดมันโดนเราอยู่แล้วเพื่อนที่มันไม่จ่ายที่มันพยายามมีจุดยืนแต่มันรอเราโดนกระทืบอยู่เพื่อนมันรอโดนเรากระทืบอยู่ตอนเนี้ย
ใช่เหรอ ใช่มันกวนตีนมันมันมัน
เออมันรอหลอกไอ้เหี้ย
มันกวนตีนเออมันคือมันกวนตีนเว้ย
กูตีกับมึงแล้วกูด่ามึงเสียแน่นอนมึงรอหูเลยสัตว์
มันทำมันทำตัวแบบว่าอยากให้เราแบบซีเรียสมันเว้ยมันทำตัวแบบอยากให้เรากระทืบมันเว้ยตอนเนี้ยมันพร้อมไอ้เหี้ยดูก็รู้แล้วไอ้เหี้ย มันกวนตีนไอ้เหี้ย ป่วยเราไม่ใช่เด็กนะเว้ยดูก็รู้แล้วที่มันทำคือทำเหี้ยอะไรอะคือมันกวนส้นตีนเว้ย ไอ้ก้อยอ่ะเดี๋ยวเรียกโคอีดิเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกทีซีเลยเดี๋ยวไปทีซีเลย
เหี้ยดูก็รู้แล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวเรียกมันมาซ่อมเรื่องนี้หน่อยมาซ่อมเรื่องติดแสงหน่อย
เหี้ย เล่นมาตั้งนานนะมันจะไม่รู้ไอ้เหี้ยพอไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวด่าแม่งเลยเหี้ย
แกมีกี่ม้าอาจจะได้สวัสดีถูกไม่มีครับผมผมไม่ใช่คนเจ้าชู้เนาะขอโทษทีนะครับผมไม่ใช่คน
พอไอ้สัตว์
ถูกถูกครับถูก
เจ้าชู้นะครับ
เหี้ย
จริงครับพี่ชาย
โทษทีนะ
จริงน้องล้อหลอกไอ้เหี้ยสเต็ปมันอ่ะ
มันเด็กหน่อยนึกว่าเราใจดีมั้ง
อืมกูติ่มจะจิ้มกูเฉยอ่ะ
จริงพี่
เห็นไปเห็น เอาไปเราไม่ว่าไง
จริงจะทิมผมแล้วตอนนั้นอะ
เออเหี้ยเห็นแบบน้องในแก๊งแบบ ตัวหลักไปหมดไงที่นู่นไงแบบเห็นน้องในแก๊งอยู่ที่นี่ไง ติ่มไงจะจิ้มเฉย
ผมก็มั่วไปเรื่อยครับแต่ผมก็แค่คุยไง ผมไม่มีหรอกครับไปทักดีดิสคง Discord เหมือนเฮียเจตี้เหมือนเฮียมาดีอะไรเงี้ยไม่มีครับไม่มีนะ ไม่มีครับผมไม่มีแน่นอน
คุยกับพี่แจ็คเดี๋ยวคุยไม่ค่อยคล่องเลย
ไอ้เฮียปื๊ดอย่างเงี้ย
คุยกับคนอื่นคล่องเชียร์
ไม่มีแน่นอนครับผม
เสียเหลี่ยมไง โดนเสียเหลี่ยมไง
อย่าเอาก้าวแรกของผมไปเทียบก้าวที่ร้อยของใครมึงมึงเสี่ยวคุยเลยวะเฮีย ให้หมาวัด
และไอ้เหี้ยอยู่มันก็พูดก็พูดนะไอ้เหี้ยอยู่ก็พูดเฉย ไอ้สัส
ทีทีครับทีทีเรียกโคอีหน่อยครับเรียกโคอีหน่อยครับ
ฮึบฮึบ
เอ้ยมีมึงมีปัญหาอะไรวะมึงคนในแก๊งมึงด่าน้องกูติดแสงมีปัญหาอะไรมากปะกูถามจริง มึงเป็นไร
เอ่อตอนไหนครับเนี่ย ตอน
ไอคนชื่อเฟรมอะครับ
เรื่อง อ๋อ
คืออยู่ดีก็อ้าวไอ้เหี้ยไทยแบบก็คือมันมันชนรถกันปกติแล้วไปด่าไทยติดแสงเพื่อ
มัน เรื่องมันมากกว่านั้นนะครับที่ที่เคยฟังน้องมา
อ่าไหนไหนคุณลองพูดมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมาดีกว่าเดี๋ยวผมเรียกให้
โอเคโอเค
แต่แต่วันนั้นที่คุณไทยมาคุยนี่คุยเพิ่มใบไปแล้วนะครับ
เป็นเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เป็นหกสิบครับ
ทำไมทีซีครับทำไมผมถามหน่อยว่ามันทำไมเวลาโควิดเรียกใบเนี่ยเวลาจะตีกันเนี่ยทำไมโควิดเรียกได้ทีละสี่สิบใบครับทำไมผมไม่ได้ทีละยี่สิบอ่ะ มาตรฐานมึงเท่ากันไหมเนี่ย
หมายถึงยังไงนะครับ
โควิดเล่นเรื่องละสี่สิบใบเลยนะ มีแก๊งที่โดนมาหลายแก๊งนะครับเขาพูดอย่างนี้หมดเลยนะว่าโควิดได้เล่นทีละสี่สิบใบนะครับพวกผมได้เล่นทีละยี่สิบนะคุณเอาอะไรมาวัดเนี่ย
อ่าส่วนใหญ่อะคือตอนเนี้ยนะครับคือเราให้ลองเป็นการคุยกันระหว่างสองแก๊งครับผม ลอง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 คุยกันไหมครับ
เออแล้วเอออ่านั่งกันนั่งคุยกันแล้วทำไมมึงให้กูทียี่สิบใบวะ
เอ้ยตอนนั้นก็มาคุยที่ทีซีครับไม่ไม่
ทีซีเป็นคนตัดสินใจใช่ไหมอันเนี้ย
ทีซีกับใช่ครับใช่
อ่าเนี่ยเขาบอกว่าทีซีตัดสินใจเห็นปะ
ไม่แต่แต่อย่างเรื่องพวกเลสอะไรพวกเนี้ยคือมันมีหลายเรื่องครับก็ก็เลยได้สี่สิบ ไม่ใช่แค่เรื่องเดียว
มีแก๊งอะไรอีกวะที่มันมาคุยช่วงก่อนหน้าที่เราจะมาที่ก่อนที่กูตอนที่กูไปหนึ่งจุดศูนย์อะมีแก๊งอะไร
ได้ไดมอนเฮดครับ
บี บี ซี ครับ
ดับเบิลเฮดบีบีซีอะไรเงี้ยคุณได้สี่สิบใบตลอดเลยอะ ใช่ปะ
บี บี ซี เหรอครับ บี บี ซี บี บีซี
น่ะ
ไม่ได้เอาอะไรเขาเลยนะครับ
แต่เริ่มเริ่มคุยคือสี่สิบถูกไหมใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เรียกไปอะไรกันเลยครับ
อย่างไดมอนด์เฮดเนี่ยหนักเหรอครับทำไมถึงได้สี่สิบ
อ่าเขาแทงคนของผม
แทงแล้วแบบได้ได้ตีกัน
แทง
หมายถึงว่าแบบได้
แทงแล้วห่อครับเขา เขาแทงแล้วห่อ
เนี่ยเรื่องแค่นี้คุณให้สี่สิบใบทีซีคืออะไรครับ
มันมีเรื่องด่าด่ากันที่ มีด่ากันด้วยครับแล้วก็มีเรื่องเก่าที่แบบเขา แทงที่ตีลิงด้วย
มาหน้าทีซี
ก็เลย ยกมาหมดเลย
เนี่ยอย่างของไทยอ่ามีปัญหากันมีปากเสียงกันมีมีการปะทะกันด้วยก็ได้ยี่สิบอ่ะคุณเข้าใจถูกปะอันนี้
อ่าอันนี้อ่า ลองคุยกันได้เลยครับ
แต่แต่ตอนนั้นลง ลง ที ซี ไว้เป็นหกสิบแล้วใช่ไหมครับที่เคยมาคุยเอาไว้อะ
อืม
ตกลงกันไว้แล้ว
น่ารักชิบ
คือผมต้องเข้าใจใครครับตอนนี้ระหว่าง ที ซี กับโคอีเนี่ยเพราะ ที ซี ก็โยนให้โคอีโคอีก็โยนให้ ที ซี
คืออย่างนี้ครับต้องอธิบายก่อนคือ เราอะอยากทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยถูกต้องไหมแต่คือ เวลาส่วนใหญ่ที่แก๊งที่มาคุยอะครับ ทุกอย่างอะเขาจะโยนให้ ที ซี หมดเลยให้ ที ซี ตัดสินใจ
อืมอืมอืมโอเคครับ ที ซี ครับแล้วก็มีเรื่องเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะมีเรื่องเอ่อปล้นปล้นบ้าไอ้ยปล้นปล้นของงานดำที่ผมคุมอยู่ด้วย
ครับผม
ออกปล้นงานดำอะครับ พวกผมคุมอยู่เนี่ยเขามาก้าวก่ายเรื่องผม
อืมครับผมอันนี้เดี๋ยวลองคุยกันเลยดีกว่าครับว่า อยากเล่นกันที่เท่าไหร่
ไหวไหวเท่าไหร่ครับร้อยใบถึงไหมเรามีแบบการถึงร้อยใบกันไหมในแก๊งเนี่ยรวมกันเนี่ย
ได้ครับได้
ถึงถึงเลยใช่ไหม
อัน
หรือว่ายังไง กับตัวกับตัวหัวหน้าแก๊งอะผมไม่ได้อะไรนะ ผมบอกก่อนนะ
ครับผม
คุยได้นะหัวหน้าแก๊งคุยได้นะ
ก็ เรื่องเรื่องงานดำก็แปดสิบ เพิ่มแปดสิบก็ได้ครับอยากหรืออยากได้ร้อยใบล่ะครับ
เพิ่มอีกสี่สิบเป็นร้อยได้ไหม แต่ สินสงครามเนี่ยจะเอาเท่าไหร่
ร้อยใบก็ได้ครับ
ร้อยใบไม่มีสินสงครามไปเหรอมันมันเปลืองไปเปล่า
สักสิบไม่ ขอไม่เกินยี่สิบได้ไหมครับเพราะว่าแค่ร้อยใบนี่ก็
ร้อยใบมูลค่าเท่าไหร่
โดดนะ
ทีซีครับ สิบสิบแปดล้านปะ
เอ่อถ้า
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดพี่
สิบแปดล้านก็คือรวมอันนี้ก็คือเสียค่าเทรดอีกอีกเท่าหนึ่งก็เป็นอีกสิบแปดล้านใช่ไหมคือใบละแสนถูกปะ
ไปอ่ามันตกใบละสองแสนนะครับประมาณนั้น
ไอ ไอตัวบัตรอะคือรวมแล้วสองแสนแปดถูกไหม
รวมรวม
ไม่ไม่ไม่แสนแสนแปด
ใช่ครับประมาณนั้นรวม
ไม่เพื่อนรวม
นี่คือรวมค่าเทรดแล้วครับ
รวมเทรด
รวมเทรดแสนแปดเพื่อน
มันก็ใช่ไงก็ที่กูหมายถึงก็คือสองแสนแปดคือรวมค่าเทรดแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่รวมเทรดคือแสนแปดครับแจ็ค
ใช่ครับ แสนแสนแปด รวมเทรด
อ๋อคือมันขายใบละแปดหมื่นเองเหรอเดี๋ยวนี้
ไปละแปดหมื่น
ใช่มันขาย
ใช่ใบละ
ใช่
ใช่ครับใช่
แปดหมื่น
ไม่ขายถูกจังอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเหลือไง เหลือเยอะ
คนไม่ค่อยตีกันหรอมั้ง
เออ
งั้นร้อยใบก็เยอะนะครับผมขอสักสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ได้ไหมสิบสงคราม
อืมสิบห้าสิบห้าล้านใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วตีกันขึ้นร้อยใบอย่างเงี้ยทีซีมีมีอะไรจะบอกไหมครับมีอะไรอยากอยากจะให้ไหม
อ่าคือเดิมทีนะครับผมตอนเนี้ยคือเหรียญทองอ่ะมันจะซอยถี่ขึ้นนะครับผมแล้วก็หมายถึงว่าปกติมันยี่สิบเคสใช่ไหมครับมันจะเป็นสิบเคส
อืม
สิบเคสต่อหนึ่งเหรียญทองก็คือว่าแล้วเหรียญทองเนี่ยจะได้ทั้งคนแพ้และคนชนะถ้าเกิดเคสถึง
อือฮึ
อย่างในบางบางกรณีถ้าสมมติว่ามันเกือบจะครบสิบเคสเราก็จะปัดขึ้นให้ อืม ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
ใช่
แล้วนอกจากเหรียญเนี่ยมีอะไรอีกไหมครับที่ ที ซี จะบริการให้ได้ที่มันดูแบบเหมาะสมกว่าเนี้ย
อืมอันเนี้ยผมก็อยากถามความเห็นของแก๊งที่ตีเหมือนกันว่า
สมมติเนี่ยคุณตั้งอะไรก็ได้มันเป็นเดิมพันใครชนะเอาไป
อืมหมายถึงยังไงครับตั้งอะไรเดิมพันหมายถึงว่ามี
คุณคุณเอาของมาวางกลางอ่ะแล้วถ้าใครชนะเอาไป อย่างเงี้ยมีไหมแบบเดิมพันอ่ะ
เดี๋ยวผมลองคุยให้ได้ไหมครับเพราะตอนนี้ก็
เพราะว่าร้อยใบเนี่ยคือมันเสียหายมันไม่ต่ำกว่าร้อยแน่นอนครับไม่ต่ำกว่าร้อยล้านแน่นอน
อาจ เข้า เข้าใจว่ามันเยอะมากครับร้อยใบ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยถ้า อันนี้เป็น plan นะครับก็คือว่ามันจะมีกรณีที่ถ้าสมมุติว่าหลังจบจากสงครามแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่อง อ่าการซื้อของที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำลงอย่างเช่นของที่ใช้เล่น story แต่อันเนี้ยคือ อยู่ในระหว่างคุย
อ่าถ้าผมขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมแบบถ้าขึ้นเนี่ยจักรพรรดิตีกันเนี่ยคือมันต้องมีแก๊งไหนที่แพ้อยู่แล้วแก๊งหนึ่งอยู่แล้วแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเขาเนี่ย
ครับ
ก่อนเริ่มกับหลังจบเนี่ย คุณจะทำอะไรกันบ้างครับหมายถึงว่ามีอะไรมาให้ก่อนเริ่มและหลังจบก็จะมีการ support นู่นนี่นั่นคุณบอกเขาไปได้เลยนะ บอกว่าผมได้เลยนะ พวกผมจะได้เตรียมตัวกันด้วย
อืม งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาคุยสักครู่ได้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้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 
โอเค
คือคุณจะตีกับเอซก่อนใช่ไหมเท่าที่ผมรู้มาใช่ไหม
เออยังไม่แน่ใจครับเพราะว่า
ไม่คุณไปตีก่อนได้นะเพราะว่าเดือนนี้น้องๆผมน่าจะยังไม่อยู่กันอ่ะ
อ๋อ
ใช่มันมันน่าจะว่างอีกทีเดือนหน้าเลย
จริงๆผมอยากอยากเคลียร์กับ เค เค ให้จบก่อนนะครับเพราะว่า
ไปเกไปเอซก่อนเลยครับเอซน่าจะว่าง เพราะว่าเขามีชุดแข่งอยู่แล้วแล้วก็มีชุดอยู่ในเมืองอยู่แล้ว เอซน่าจะพร้อมกว่าผมนะตอนเนี้ย
ได้ครับได้เดี๋ยวลองเคลียร์กับเอซับดูครับ
เอซนี่โดนหนักไหม
หมายถึงยังไงครับโดนหนัก
แบบเรียกบัตรประกันอะไรกันเนี่ยโหดไหม
เอ่อสี่สิบใบครับ
ย้ำอาวุธปะ
ไม่ยำครับไม่ยำ
อืม มันก็มีแผลกันมาหลายเดือนแล้วนะเราเนี่ยเนาะ
ใช่ครับใช่อยากเคลียร์ให้จบสักทีอะไรเงี้ยจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย
น่าจะจบใน fight อะครับมันน่าจะจบในตอน fight อะ
<laughs> รู้ครับก็ต้องตีกันถึงจะจบครับ เข้าใจอยู่
แล้วคนที่ปล้นงานดำเนี่ยทำไมถึงปล้นนะครับอันนี้
ไม่มีใครปล้นนะครับ
เออ
มีผมมีหลักฐานนะ
ไหนไหนอะครับขอดูได้ไหม
สามคนใครที่ส่งมาไอ้คอมส่งมาปะใช่ไหมวันนั้นอะ
ได้ครับเดี๋ยวผมหาใหม่แบบ
เออมึงส่งมาให้พี่พี่จำได้อยู่ เนี่ยเขาพิมพ์ในทวิตเตอร์เลยว่าพี่โคอิปล้นงัดบ้านด้วยเหรอครับพี่แล้วก็มีคนโดนจับเลยสามคน ชื่อนาจาฮานะเทคอามามิยะไทเกอร์ยะ
เอออันนี้ไม่ได้ปล้นงานดำนะครับ
แต่ว่าเขาพิมพ์ทวิตเตอร์ต่อจากคนที่นี่ด้วยครับ คนที่โดนจับด้วยไง
ไปเรียกสามคนนั้นมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้ครับเดี๋ยวมาเล่าแต่แต่แต่ยืนยันครับไม่ใช่ไม่ใช่งานดำ
ไอจา
เรียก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 มันมาเรียกมันมา เรียกมาสามคนเลย
อ่ะ คืออันเนี้ยผมต้องบอกก่อนคือเคสร้อยใบอ่ะผมต้องบอกก่อนว่าเป็นเคสแรกเลยที่มันจะสูงถึงร้อยใบแต่ทีเนี้ย
อ่ะครับผม
ผมอ่ะขออนุญาต ประชุมกับพี่โนกับแดนนี่ก่อนได้ไหมครับเพราะว่าวันนี้เขายังไม่มา เดี๋ยวผมรอคุยยังไงเดี๋ยวรีบแจ้งทีหนึ่งแต่คิดว่า
เบื้องเบื้องต้นคิดว่าของคุณในความคิดคุณเนี่ยคนคนเดียวนะคุณคนเดียวนะคิดว่าไงบ้าง
อืม ผมคิดว่ามันน่าจะมีของ support ครับคือถ้าเป็นไปได้ผม คือผมอะอยาก support อยู่แล้วตรงที่ว่าอย่างเช่นของที่ใช้เล่น story เนี่ยถ้าเกิดซื้อในเปอร์เซ็นต์ที่ถูกลงอ่ะเนี่ย ในความคิดผมนะผมก็อยาก support แต่ เบื้องต้นก็คือต้องคุยกับทางพี่โนด้วยครับ
อืมคือในใจคุณเนี่ยอยากอยากซับอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นเคสร้อยใบ ใช่คือผม อ่านส่วนตัวผมอะผมอะอยากให้การฟาร์มอะ มันสั้นลงเพื่อในการมาเล่น story
ผม
คือทุกๆวันเนี้ย
ทีซีพอคุยกับตำรวจได้ไหมที่ผมอยากได้กันเนี่ยพอคุยกับตำรวจแบบเอ้ยไฟนอกบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย
ค่าปรับครึ่งหนึ่ง หรือว่ายังไงครับ
ถ้า fight นอกบ้านอย่างเงี้ยเออแบบคือมันเดี๋ยวนี้มันล็อกเลยครับมันไม่มันไม่ค่อยถามเท่าไหร่ไงเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ใช่ใช่คือ หูดับอะครับน่าโดนกันหลายแก๊งนะตรงเนี้ย
หมายถึงว่าอยากอยากเป็นในรูปแบบไหนครับไฟนอกบ้าน
คือแบบเปิดโอกาสให้เล่นบ้างอ่ะถ้าเจอกัน fight ข้างนอกเงี้ยเอออย่าเพิ่งเข้าชาร์จได้ไหม
เออใช่ครับอันนี้เห็นด้วยบางทีตีกันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของ fight เลยอ่ะ
นาทีสองนาทีก็มา ก็มากันแล้ว
อืมอืมอืมก็คืออยากให้เป็นรูปแบบอย่างเช่นอยากให้ไฟกันจบก่อนแล้วค่อยตำรวจค่อยไล่เคลียร์
เออไม่ไม่ต้องจบก็ได้ครับแค่แบบเอ้ยปล่อยให้เล่นกันสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
ถ้าแบบว่ารู้สึกว่ามีเคสห่อก็ค่อยเข้าอะไรเงี้ย
อืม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 เดี๋ยวเดี๋ยว
สักอ่ะให้ให้ตำรวจการันตี fight แบบอ่ะสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยเออถึงเข้ามาห้ามอะไรเงี้ยคืออย่างนี้มาปุ๊บอ่ะสิบสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลยแม่งโดนห้ามละ
อืมอืมอืมเดี๋ยวผมลองไปคุยให้ได้ครับผม
แล้วก็เรื่องเบาด้วยครับฝากคุยด้วยครับ
<laughs> โดนเหมือนกันครับโดนทั้งเมืองครับผมบอกเลยว่าโดนทั้งเมืองครับเรื่องเนี้ยเรื่องเบลเนี่ย
ได้ครับโอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมอ่าลองไปคุยให้
บอกเขาพยายามแบบถ้าหูฟังมันไม่ดีก็เปลี่ยนหูฟังใหม่ก็ได้ครับรีหูบ่อยๆก็ได้ถ้างั้นนะ
ถ้าหูฟังไม่ดีต้องซื้อที่ไหนครับ
นี่เลยครับ นี่เลยครับนี่เลยครับผมนี่แหละนี่แหละครับใช่แน่นอนร้านนี้แน่นอน
อีซี
ฮาเลมนี่ไง
ไม่ใช่ครับ I have ครับ
อ่า
I have เดี๋ยวเขาจะน้อยใจอีก
<laughs> ได้ครับก็อ่ะอย่างเบื้องต้นเรื่องเคสเนี้ยผมอย่างที่ผมบอกมันเป็นเคสแรกที่จะสูงถึงร้อยใบ ก็เดี๋ยวผมขอ เกี่ยวพี่โนกับแดนนี่ก่อนละกันว่าว่าจะยังไงครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมตัดสินใจคนเดียวก็ ผมก็กลัวมันจะ ไม่เหมาะสม
อืมแต่ถ้าคุณถ้าสักวันหนึ่งพี่โนออกไปแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีป่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกันนะเอาจริงอะ
อ่า แต่แต่ตอนนี้ยังมีเขาอยู่ไงครับผมก็อยากคุยกับเขาด้วย
เชื่อผมดีว่าพี่โนก็อยากเห็นคุณโตขึ้นไหม อันเนี้ย
<laughs>
เชื่อผมได้เลยรับประกันเลยว่าพี่โนก็อยากเห็นว่าคุณตัดสินใจกันเองได้บ้างอะ
ครับผมก็ ก็พยายามครับพยายามอยู่พยายาม ก็ยังไงเดี๋ยว ถ้าเกิดมีความคืบหน้าสำหรับเคสร้อยใบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเรียกทั้งสองแก๊งมา รับฟังอีกที ว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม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  ได้ครับก็สิบห้าล้านใช่ไหม ร้อยใบสิบห้าล้านที่ไหวใช่ไหมเอาที่ไหวคือแม็กแค่นี้แล้วใช่ไหมคือแบบไม่ไหวแล้วถ้ามากกว่านี้คือไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว
ได้ครับได้ผมยอมคุณได้เรื่องเนี้ย
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีไม่มี
นี่ก็ให้น้องไปฟาร์มมาเล่นร้อยใบแล้วครับ
อืม
จะได้เต็มที่กัน
โอ้ของเยอะอยู่แล้วครับผมหายไปเป็นเดือนของพวกคุณไล่ปล้นกันพังอยู่แล้ว น้องบอกน้องว่าไม่ต้องเกรงใจนะครับเวลาเจอกันจริงๆคือไม่ต้องเกรงใจนะคือใส่กันเลยนะแบบเอาแบบแม็กเลยนะ
แต่เรื่องปล้นงานดำนี่น่าจะ เอามันๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่แบบได้เลยมันมีอะไรในใจอยู่แล้วคือให้มันระบายออกมา
<chuckles>
นี่จะจะไม่หนีใช่ไหมร้อยใบนี่คือจะเล่นปกติเลยใช่ไหมแบบเล่น
อ่ะ
เต็มที่ครับเต็มที่ทุกเหมือนทุกรอบครับ
อ่าได้ได้นี้ฟังงี้ก็ฟังงี้ก็ชื่นใจ
อันนี้คือคุยวันหรือยังครับหรือว่าเดี๋ยวมาคุย
เดี๋ยวคือเดี๋ยวรอเขาเคลียร์ เอ sat ก่อนครับ
อ๋อโอเคครับงั้นผม
แล้วพอหลัง
list ไว้ก่อนเนาะ
เอ sat เงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจัดการเรื่องวันเดี๋ยวสรุปวันอีกทีหนึ่งครับแต่ให้ลุงมาคุย
โอเคงั้นอ่าเบื้องต้นเรื่องย้ำอาวุธไม่ย้ำนะครับผมไม่จูนรถเหมือนเดิม
ครับ ไม่ไม่ย้ำไม่จุน
ไหนๆก็ เอาเอาไม่ไหวใช่ไหมถ้าเล่นจัมป์กับจูนไม่ไหวใช่ไหม
เมื่อ ผม แค่ผมฝ่ามือครับ <chuckles> ครับ
อ๋อโอเคได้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 ไม่ติด แต่เล่นเต็มที่ก็พอถ้าขอถ้าขอเยอะขนาดเนี้ยขอเต็มที่ก็พอ
ได้ครับได้ แต่เรื่องปล้นงานดำนี่
เล่นเล่นบ้านเล่นอะไรไหมเรากักบ้านไหม
อะไร เออ
ก็แล้วแต่รูปรูปแบบแล้วกัน
เอาธรรมชาติเลยไหมครับ
อ่าได้ได้ครับได้ได้หมดได้หมด
ตามสถานการณ์เลย ครับ
แต่ผมบอกก่อนนะว่าคุณเล่นแบบไหนมาผมเล่นแบบนั้นนะ
ได้ครับได้
ได้
นะครับเรื่องปล้นงานดำน่าจะเข้าใจผิดครับเดี๋ยวให้ให้น้องอธิบายครับ
ต้องอธิบายแล้วครับเพราะน้องเป็นคนส่งข้อมูลมาให้ผมว่าพวกคุณมันไล่ปล้นงัดบ้านอะ
เอออยากอยากทราบว่าคนไหนเป็นคนส่งเหรอคะ
น้องผมข้างหลังเนี่ยครับที่ใส่หมวกเนี่ย
เออไม่ไม่ค่ะหนูไม่ได้ปล้นงัดร้านนะหนูไปปล้นแบบว่ากาลาดบนอะไรเงี้ย
หนูเป็นคนปล้นเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ไปกับแฟนใช่ไหม
อ่าใช่พวกกาลาดบนโพเหล็กพวกเนี้ยค่ะอันอันนี้งานดำใช่ไหม
อืมไม่ใช่นี่โพเล็กมันก็งานขาวหรือเปล่า
นั่นนั่นแหละหนูไปปล้นแถวๆพวกนั้นน่ะ
โอเครู้ละ
โอเคแล้วแล้วใครเป็นคนโพสต์วะมันมีประชาชนโพสต์เหรอหรือว่าแก๊งโพสต์
กูไม่รู้อะ
มัน มันมีคนโพสต์อะพี่ผมก็แคปไว้ตามนั้น
หลังจากที่พวกเขาติดคุกกันเหรอหรือว่าก่อนติดคุก
ใช่ครับพอเขาติดเขาก็โพสต์เลย
มันน่าจะช่วงนั้นเมืองเมืองมันน่าจะวุ่นวายครับมันมันมีแก๊งตีกันแล้วทีนี้ น่าจะคนละเคสนะครับ
นั่น
มัน
หนูไปเจออีก
คนละกลุ่ม
ประมาณแบบว่าสองตีอย่างเงี้ยไม่ได้มีแค่หนูไงโจรอ่ะ
อ๋อได้ครับก็ไหนไหนก็ร้อยใบไปแล้วก็ช่างมันก็จบไปแล้วร้อยใบอะร้อยใบก็สิบห้าล้านก็จบ
โอเคจดเลยครับจดเลย
ลดลดลดได้ไหมคะพี่
คุยไปแล้วครับ มาช้าไปหน่อย
เอาเอางี้แหละเอางี้แหละ
เดี๋ยวจะเอาเพิ่มเป็นสองร้อยใบเหมือนเดิมก็ได้ครับแล้วเขาหัวหน้าแก๊งคุณก็ไปบอกพี่โนว่ายุบแก๊งอ่ะผมจำได้นะวันนั้นอะเพราะว่าไม่ไหวอ่ะสองร้อยใบอ่ะ
โอเค
เป็นให้โลกจำอ่ะ
อันนี้ตั้งใจมาทิ้งทวนหรือว่าอะไรครับเนี่ยอันนี้หรือว่าของเยอะละอยากเล่นบ้าง
สั่งลา
หรือว่าจะเป็นปีของโคอีครับปีนี้ยังไง
อยากอยากเล่นครับอยากเล่นกับให้
อ๋อ ปีที่แล้วฟาร์มทั้งปีเลยเนาะแทบทั้งปีเลยวะ
โอ้ไปไปเที่ยวกันก็เยอะอยู่ครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับหลังเอซแล้วก็หลังแข่งเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับได้ครับ
อ่าไปเดี๋ยวเจอกันโชคดี
ครับครับ
โอเคร้อยใบสรุปแล้วเบ็ดเสร็จใจมันอ่อนจนได้นะ
โดนเมื่อ ได้อยู่แล้วโดนอยู่แล้วมันตอนแรกมันก็จะแบบไม่ไม่อยากเล่นร้อยใบหรอกเพราะว่าใจมันอะใจมันอยากเล่นหกสิบแปดสิบอะไรเงี้ย
เออ
มันน่าจะแบบ
เออไอ้เหี้ยขอสุดๆแล้วกัน
เฮียโดนเล้าเกินเอา
ขอกูกี่รอบมึงเรียกกูกี่รอบมึงก็ขอกูทุกรอบเอาเอาเอาก็เอา
เลยแล้วกัน ประมาณนั้นน่ะ
มันบอกว่าร้อยใบแม่งน่าจะพอใจแล้วแหละมันน่าจะไปคุยกันมาแม่งน่าจะพอใจที่ร้อยใบแหละไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
ว่ามัน
เอาไปยอมยอมแม่งไปเหอะไอ้สัตว์เดี๋ยวพาใหม่
แบบว่ากูต่อไปกูก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยลดลงก็ไม่ได้สักที
พี่ร้อยใบไหว ขอแค่ปลดปล่อยปีศาจ
มันก็คงพูดกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งก็เจอเดี๋ยวก็ชนมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งเดี๋ยวก็เรียกแล้ว
เตรียมเสียงอะไรไว้ด้วยพี่
หมื่นล้านคำอ่ะใช่ไหม
เตรียมเสียงไว้ด้วยอ่ะ
มึงรอเลยมันด่ามึงพังแน่ไอ้เหี้ยคุยเราเนี่ยมันด่ามึงพังแน่นอนกูบอกเลยรับประกันเลย
ผมโดนจี้หนักแน่นอนอ่ะ
คิดว่าอย่าล้มกันนะเว้ยแค่
มันก็ไม่ได้มีคนเดียวพี่ เราก็มีพี่แผนในใจอ่ะ
เยอะ
เยอะด้วย
อืม
แผลแกหรือเปล่า
อย่าล้มอ่ะ
เออ
อะไรเจอะไรอะอะไรเจอะไรอะ
โอ้ยเหี้ยร้อยใบเราไม่เล่นมานานแล้วเว้ยร้อยใบอะ
น้อย
หนักเยอะ
แล้วแล้วพวกไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อยหนีด้วยกูบอกให้
มันยัดบ้านด้วยนะ
เออเหมือนไลเกอร์เลย step เหมือนไลเกอร์เลย
หนักกว่าไลเกอร์ตรง
เหนื่อยอีกแล้วไอ้เหี้ยหกโมงกูเหนื่อยอีกแล้วไอ้สัตว์
การเยอะ
มันจะเอาเรายันเจ็ดโมงแล้วพี่
คุย เหนื่อยอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ห่วงพี่ห่วงตอนบ่ายอ่ะ
โอ้โห
ตอนบ่าย
จะปิดเอาตอนวันนั้นอ่ะ
กูจะอุ้มแม่งยันเช้าอีกวันของยันเช้าอีกวันอ่ะ
เอาดีมึงไม่ให้มันนอนเลยเหรอ
เออ
อ๋อไอ้เจมมีแผนโดยเฉพาะเลยเหรอน้องมึงเลยเน้นอ่ะอันนี้มึงใช่ปะ
พี่ขอเลยพี่ขอเลยแค่นั้นนะผมขออุ้มเองเลยย้ำแม่งด้วย
ทำอะไร
อ้าวมันไม่ได้ออกแล้วเหรอ
ยัง
กลับมาแล้วหรือเปล่า
ใช่มันไปอยู่อมภูมิหัดแล้วแก๊งเก่าอ่ะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
มันบอกจะออก
อืม
นี่อีกเดือนสองเดือนเลยนะไม่ใช่มันออกไปแล้วเหรอ
ยังพี่
น่าจะยังนะเพราะว่าเพราะว่ามันตัวแบบตัวหาส้นตีนอะเอาง่าย
เอายากหน่อย
เวลามันเจอมึงอะมันยังด่ามึงเลยเห็นปะ
มันเอากูไม่สนลูกใครอ่ะ
เจเลยไอ้ไอ้คนที่ชื่อหลงมันยังอยู่ปะ
อะไรพี่
คนที่ชื่อหลงอ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่รู้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปาเปลี่ยนชุดเตรียมฟาร์ม
เดี๋ยวพี่
สองร้อยใบ
สวัสดี
ใช่พี่เปาเตรียมบัตรประกันไว้พี่
สวัสดีครับ
คือคืออะไรอ่ะสองร้อยใบอะไรอ่ะ
เราเล่นกับโคอีพี่
ของพี่เปาน่าจะตีได้เป็นเดือนปีหน้า
ไม่แต่ในตู้พี่เปานั่นมีพวกเงินแดงสามล้านอยู่ปะ
อ๋อ
ไม่มีครับมีสองหมื่นมีสองหมื่น
อ๋อสามล้านฝากไว้ที่หญิงปะไอจีที่มึงบอกกู
นี่จริง
ไม่มีครับไม่มีฝากครับไม่มีฝากครับ
อะไรนะชื่อชื่ออะไรน้อยๆนะยายน้อยอะไรนะ
ไข่น้อย
เดี๋ยวนี้พี่เล่นรุ่นใหญ่อะพี่
ใหญ่น้อยเลยเหรอพี่
สน้อยอะไรสนงสน้อยอะไรนะพี่